ไพ่ฤาษีเป็นไพ่ประจำราศีกันเลยนะครับไพ่ฤาษีนี่นะครับ แปลว่าการรอ รอ รองานรอเงินรอรักรอเดินทางรอจังหวะศึกษาหาความรู้หรือเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใคร อ่าอยู่คนเดียวอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เฉพาะคนที่เราคุยกันรู้เรื่องเขาบอกว่าเวลามันคัดคนเนาะชาวราศีกันเนี่ย คนเรานี่ถ้าอยู่คนเดียวนานๆเนี่ย ถ้าไม่เหงาไม่คิดมากก็ไม่เป็นซึมเศร้า แต่ถ้าเหงาถ้าคิดมากคิดเรื่องเก่าระวังเป็นซึมเศร้าอ่านะ อืมนี่ดู แต่การอยู่คนเดียวเนี่ย มันเป็นของราศีกันเนี่ย เดี๋ยวก็ได้เดินทาง นะครับ เดี๋ยวก็ได้ พบกับคนและบรรยากาศที่ดี ถ้าคุณกำลังรอบางคน รอรถ หรือกำลังคิดที่จะ ปรับปรุงปรับเปลี่ยน ซ่อมแซมเปลี่ยน ขายซื้อ รถอะไรประมาณนี้ ก็ได้หรือรอเดินทางถ้ารอเดินทางต่างประเทศ รอเดินทางโยกย้ายหน้าที่การงานจะได้นะ แต่อาจจะยังไม่ถึงเวลาช่วงนี้แต่จะได้ นะถ้ามีเกณฑ์เกี่ยวเรื่องของการจะซื้อขายรถซื้อขายที่ทางมรดกทรัพย์สิน หรือ เดินทางไกลมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้นะเป็นบางกลุ่มที่จะได้ช่วงนี้เท่านั้นนะครับระวังสุขภาพของคุณแม่สุขภาพของตัวคุณเอง โดยเฉพาะชาวราศีกันที่มีปัญหาเกี่ยวกับไหล่ติด หรือ พังผืดที่เกี่ยวกับ ที่เกิดขึ้นบริเวณอะไรนะ อะไรส่วนหลังอะเออเขาเรียกอะไรนะอาจจะใช้ศัพท์ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ไหล่ เออหรือด้านหลังต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ออกกำลังกายสักนิดหนึ่งนะครับบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนัง แล้วก็หายใจติดขัด โดยเฉพาะเวลานอนหงาย นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะ ซ่อม เคลมรถซ่อมรถรอบคัน หรือ จะขายจะซื้อรถ ผมมีคำแนะนำนะครับคำแนะนำในนี้บอกถึงการ รอเวลาถ้าไม่รีบ จะได้ราคาที่ดีกว่านี้ โดยเฉพาะการซื้อ จะมีจังหวะของการลดราคาอีกในช่วงของปลายปี แต่ถ้ารีบไม่เป็นไรถ้าไม่คิดเรื่องเรื่องตรงนี้ไม่เป็นไรจิบจิบ นะครับเออเขาเรียกสะบักสะบักหลังใช่ใช่เขาเรียกสะบักหลังตรงเนี้ย บางทีคุณก็ต้องรู้สึกเอ๊ะอยู่ๆก็ปวดท้องปวดสะบักปวดหลังขึ้นมาประมาณนี้ชาวราศีกันสัปดาห์นี้มีความรู้สึกเหมือนอยากอยู่เงียบๆคนเดียว แต่ไม่เงียบหรอกเดี๋ยวค่อยดูไม่เงียบหรอก นะฮะประมาณนั้นนะ อืม จะซื้อจะขายอะไรช่วงนี้นะ ซื้อได้ขายได้เป็นหนี้ได้ สดก็ได้ถ้ามีตังค์ แต่บอกไว้เลยว่าถ้าต่อรองให้ดีอาจจะได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะได้ ต้นทุน ราคาที่ต่ำ ลองพยายามดูให้ดีนะจะซื้อจะขายอะไร เกณฑ์ชะตาที่ดีคือเกณฑ์ชะตาวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดระวังสุขภาพหรือมีเรื่องเครียดๆได้ไพ่ดาบเนาะ ปากพาจนนะระวังนะจะขีดจะเขียนจะพูดจาอะไรเนี่ย นะครับวันที่ เดี๋ยวนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบกับสามสิบเอ็ดเนี่ยไม่ค่อยดีนะ นะครับ ถ้ามีคนเจ็บมีคนแก่ ก็ต้องดูแลหน่อยบางทีเขาอาจจะน้อยใจแต่เราไม่รู้หรอก เออ เราก็น้อยใจคนอื่นเขาก็น้อยใจเรา ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลมันแปลไว้ แล้วก็อาจจะมีคนพูดลับหลังเราทั้งนั้นที่เราก็ดีเราก็เราก็คิดดีกับเขาอะแต่เขาไม่คิดดีกับเรา แล้วบังเอิญว่าคนราศีกันเนี่ย มันเป็นคนหูทิพย์ซะด้วย มันไม่รู้วันนี้วันหน้าก็รู้ ถ้าคุณไม่รู้วันนี้ วันหน้าจะนานแค่ไหนคุณก็รู้ มีคนมาพูดมีคนมาบอก ลางสังหรณ์แม่นเซนส์ดี ชาวราศีกันเนี่ยเป็นที่พึ่งคนอื่นได้นะ เขามีปัญหาทางโลกทางธรรมมาปรึกษาคุณคุณบอกได้หมดเลย แต่เวลาคุณมีปัญหาเนี่ย คุณไม่อยากให้ใครมารับรู้คุณจะเก็บไว้กับตัวเอง จะพูดเฉพาะคนที่คุณไว้ใจเท่านั้น เนี่ยราศีกันเนี่ยเป็นคนที่ศึกษาได้ทั้งทางโลกและทางธรรมเป็นหมอดูก็ดีเป็นที่ปรึกษาก็แจ๋ว นะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีคนพยายามดูข้อบกพร่องของคุณเพื่อเอาไปพูดทั้งที่ บางทีไม่มี มีน้อยแต่เขาก็พยายามพูดเราไม่ต้องไปแคร์นะเรื่องถ้าถ้าถ้าเรื่องพวกนี้ตรงกับคุณในวันนี้หรือในอนาคตคุณไม่ต้องไปแคร์นะครับ พอเข้าวันที่หนึ่ง สอง สามนะ ดีสำหรับคุณอะไรที่ช้ามันจะเริ่มเร็วขึ้นในเดือนสิงหาคมโดยเฉพาะ รายรับ นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ซื้อของใหญ่ไม่ซื้อบ้านไม่ซื้อที่ดินไม่ซื้อรถไม่ซื้ออะไรพวกนี้ ไม่ลงทุนเพิ่ม ที่เป็นเม็ดเงิน หรือไม่เกิดมูลค่าเพิ่มใดๆ ผมเห็นด้วย ถ้าคุณมีความพร้อมอยู่แล้ว ไม่ซื้อของที่ยังไม่มีความจำเป็นในการใช้ มันไม่ได้เร่งด่วนอะไรของเก่ายังใช้ได้ก็ไม่แนะนำให้ซื้อ นะเพราะวันข้างหน้าคุณจะมีกำไรและมีเงินเพิ่มขึ้น นะครับผม อ่ะ โดยธรรมชาติของชาวราศีกันเป็นคนที่มีสติดี แต่บางครั้งฉลาดก็ไม่เท่าเฉลียวไม่ค่อยเฉลียวใจหรอกเวลาเทความจริงใจให้ใครแล้ว กันไม่ค่อยเฉลียวใจว่าจะโดนหักหลังในภายหลัง นะครับ ก็จะ ไว้ใจหรือไม่ก็เป็นธรรมชาติของกันที่จะปล่อยเป่าปล่อยไปเรื่อยๆ เออ ไม่ไม่ได้อาฆาตไม่ได้บาดหมางใครไม่ได้สนใจใครจนกว่าจะ ทั้งที่เป็นคนฉลาดอะจนกว่าจะเจ็บเจ็บใจจนกว่าจะ รู้ตัว ก็ไม่สบายใจแล้วล่ะก็ปล่อยไปไม่เป็นไรเสียรู้ไปแล้วช่างมันนะครับวันที่หนึ่ง สอง สามดีนะครับ สัปดาห์นี้ได้ไพ่หกเหรียญ อืม งานบุญงานกุศล การช่วยเหลือคนโดยไม่หวังผลตอบแทนจะทำให้คุณมีความร่ำรวยครับผม โอ้ แจ่มไหม งานบุญงานกุศล การช่วยเหลือคนช่วยเหลือคนลำบากคนด้อยโอกาสคนเจ็บคนป่วย นะคนไม่รู้จักโดยที่เราไม่ได้หวังเลยว่าจะได้อะไรกลับคืนมาเนี่ยจะทำให้ชาวราศีกันเนี่ย นะครับ มี ความร่ำรวยหรือมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับแล้วกันเนี่ยเป็นราศีที่พอเพียงนะเพียงพอเมื่อถึงเวลาที่พอ ความรักถ้าคุณมีแฟนแล้ว นะครับอาจจะมีความห่างเหินกันบ้างเนาะ นะครับ ถ้าคุณมีแฟนแล้ว มีคนรักแล้ว ยังไม่คิดที่จะเลิก ก็อยู่กันไป บางทีเขาก็มีข้อดี คุณก็มีข้อเสียเขาก็มีข้อเสียคุณก็มีข้อดีถ้าอยู่ไกลกัน ก็เดี๋ยวจะเจอกันถ้าอยู่ใกล้กันใกล้ก็เหมือนไกล ก็สร้างความสัมพันธ์กันก็จะดี ให้แน่นแฟ้นมากขึ้นถ้าโสดล่ะคุณก็อาจจะ บางคนก็อยู่ในสถานะที่อยากจะเลิก ถ้ามันเป็นความรักที่ไม่เปิดเผย ประมาณนี้นะครับโสดถ้าโสดก็โสดก่อนแล้วกันตำแหน่งบ้านดีนะครับพระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางดีมากแผ่เมตตาให้ท่านนะนะครับ แผ่เมตตาให้ท่านขอให้มีโชคมีลาภนะสีขาว นะดูดิ บ้านหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะเปิดตู้เย็นมาของเต็มไหมนี่ตำแหน่งนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าผลผลอะไรผลองุ่นเออผลองุ่นนี่จะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์อาหารการกิน นะอุดมสมบูรณ์ นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกันนี่ ก็คุมน้ำหนักหน่อย คุมอาหารการกินหน่อยนะครับผม สีขาว นะสีเทา ดีถูกโฉลก เลขที่บ้านเลขทะเบียนรถนี่เป็นเลขที่ต้องตาม ไม่ต้องมากเอาพอดีพอดีขอให้มีโชคให้พิมพ์คำว่า โชคลาภ อืมไม่ต้องไปซื้ออะไรมันเยอะ นะ อยากจะซื้อก็ซื้อกับผู้หญิงผู้หญิงที่ อิ่มอิ่มหน้าอิ่มอิ่มอบอวบอ่ะผิวอะไรก็ได้ หน้าอิ่มอิ่มอบอวบ เลขหน้าไพ่เลขสาม สี่ หก เก้า เจ็ด แฟนของชาวราศีกันอ่ะ จะมีอาการปวดท้องแล้วก็ปวดหลังถ้าคุณมีมีคนรักนะ ดูแลเขานิดหนึ่งถามเขาก็ได้ว่ามีอะไรบ้างไหมเป็นอะไรไหมอ่า